เดิมทีผมเป็นยมทูตผู้ยิ่งใหญ่ในยมโลกแต่กลับต้องมาโดนผีบังตาในโลกมนุษย์ตอนนี้ผมเดินหน้าต่อไปไอผีด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเริ่มค่อยๆเพิ่มมากขึ้นทันใดนั้นก็มีเสียงร้องให้ดังขึ้นมองไปตามทิศทางของเสียงก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่ข้างหน้าผมอดไม่ได้ที่จะชักดาบยาวสีทองฟ้าออกมาเจ้ามาขวางทางข้าทำไมคืนลูกข้ามาคืนลูกข้ามาผีสาวพึมพำในลำคอน้ำเสียงของนางค่อยๆหนักขึ้นผมที่สยายอยู่บนไหล่พลันตั้งชันขึ้นเล็บมือของนางค่อยๆยาวออกมาจ้องมองมาที่ผมอย่างดุร้ายพรากลูกของข้าไปข้าจะให้พวกเจ้าชดใช้ด้วยชีวิตนางเพิ่งจะลงมือสู้ตายกับผมแต่ในวินาทีต่อมาก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ท่านม่อหลินท่านม่อหลินเสียงร้องให้ที่คุ้นเคยนี้ราวกับว่าได้รับความคับแค้นใจอย่างใหญ่หลวงอยากจะหาระบายกับใครสักคนเจ้าเจ้าคือข้าตะลึงงันไปหมดไม่รู้เลยว่าผีตนนี้เป็นใครต้องรู้ว่าตอนนี้ผมไม่ได้สวมชุดยมทูตนอกจากคนรู้จักแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมีผีตนไหนเรียกผมว่าท่านข้าคืออิงเสี่ยวอิงเสี่ยวรีบอธิบายกับผมข้าคือยมทูตของท่านไงอย่าเพิ่งรีบร้อนเจ้าค่อยๆพูดผมปลอบอิงเสี่ยวเรื่องของแม่ผีท่านยังจำได้ไหมอิงเสี่ยวถามผมผมสะดุ้งเฮือกเป็นเจ้าเองหรือข้าฝึกปัญจวัยวะผีตนแรกในตำราอสูรก็คือแม่ผีข้าอาศัยแม่ผีจึงสามารถยืนหยัดในตำแหน่งยมทูตในยมโลกได้แม่ผีพิเศษมากข้าต้องอาศัยความช่วยเหลือของอิงเสี่ยวจึงจะสยบแม่ผีได้เจ้ารู้ว่าเป็นข้าเลยจงใจมาขวางทางข้างั้นหรือผมถามอิงเสี่ยวด้วยความสงสัยไม่ใช่ข้าอิงเสี่ยวว่ามองดูสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้วอธิบายว่าอาจเป็นเพราะไอแค้นของข้ารุนแรงเกินไปทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบเปลี่ยนไปเผลอขวางทางท่านไว้ท่านมีความแค้นหรือผมก้มหน้าถามใช่ข้ามีความแค้นท่านต้องช่วยข้านะคะลูกของข้าถูกคนจับตัวไปท่านเจ้าขาได้โปรดช่วยข้าตามหาลูกกลับมาด้วยเถิดอิงเสี่ยวกลัวว่าผมจะปฏิเสธจึงพูดเสริมขึ้นท่านเจ้าขาขอเพียงท่านยินดีช่วยข้าตามหาลูกข้ายินดีตอบแทนท่านร้อยเท่าข้ายินดีทำพันธสัญญากับท่านผมเหลือบมองระดับของอิงเสี่ยวระดับภัยพิบัติทักษะกักขังมารหลังจากใช้แล้วทำให้ศัตรูไม่สามารถออกจากพื้นที่ที่กำหนดได้วิชาผีของนางก็ธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษผมไม่ได้คิดที่จะนำนางเข้าคัมภีร์ผนึกวิญญาณแต่สามารถรับนางไว้เป็นผู้ช่วยที่ไม่เลวได้เจ้าตามข้ามาเถอะผมพูดกับอิงเสี่ยวช้าๆข้าอิงเสี่ยวพยักหน้าแล้วกลายร่างเป็นกลุ่มหมอกสิงสถิตอยู่บนดาบยาวสีทองฟ้าในมือผมจากนั้นผมก็เปิดมือถือส่งข้อความในกลุ่มแชทใครพอมีข่าวบ้างผมอยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับผีหน่อยเรื่องผีไร้กาจถามเฟิ่งหมิงอวีสิเฟิ่งหมิงวี่คุณจะจับผีเหรอหรือว่าอยากจะซื้อผีเรา add เพื่อนคุยส่วนตัวกันดีกว่าดังนั้นผมจึง add เพื่อนกับเฟิ่งหมิงวี่บอกเขาเรื่องที่ต้องการหาเด็กผีทั้งสองคนนัดเจอกันตอนกลางคืนผมกลับถึงบ้านก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วร่างของลีเซเวียปรากฏขึ้นข้างกายผมท่านครับหลังจากท่านไปแล้วมีคนแอบเข้ามาสองสามคนครับรู้ไหมว่าเป็นใครผมทิ้งกลิ่นอายไว้บนตัวอีกฝ่ายแล้วครับต้องการให้ผมไปช่วยตรวจสอบไหมครับเจ้าไปตรวจสอบดูว่าเป็นใครระวังตัวด้วยถ้าอีกฝ่ายเกี่ยวข้องกับแดนผีเจ้าต้องปกป้องตัวเองให้ปลอดภัยนะครับลีเซวีพยักหน้าแล้วก็จากไป ส่วนผมก็เก็บของเล็กน้อยแล้วขับรถไปที่ว่าหลิน เค ที วี เพื่อหาเฟิ่งหมิงวี่ทักทายกันเล็กน้อยผมถามว่าคุณช่วยผมหาเด็กผีคนนั้นได้ไหมเรื่องนี้คุณมาถูกคนแล้วล่ะเฟิ่งหมิงอวีพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจมากตราบใดที่อยู่ในหยุนชวนไม่มีคนที่ผมหาไม่เจอไม่มีเรื่องที่ผมตรวจสอบไม่ได้ตาผมเป็นประกายเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแน่นอนผมไม่ปิดบังคุณหรอกนะต่อให้เป็นสมาคมผจญผีข่าวสารก็ยังไม่เร็วเท่าผมเฟิ่งหมิงอวีมุมปากยกขึ้นค่อนข้างจะหยิ่งทะนงคุณเป็นคนใหม่คุณไม่เข้าใจพวกเรานักผจญผีมีแวดวงของตัวเองเช่นตลาดมืดคุณพกเงินกงเต็กมาหรือเปล่าพกมาครับผมพยักหน้าตอบผมจะพาคุณไปเดินเล่นตลาดมืดหลังจากออกมาจากทางลับของ เค ที วี ที่นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่นี่มีทางเดินกว้างประมาณสามสิบกว่าเมตรตามมุมต่างๆมีคนแปลกหน้าปิดบังใบหน้ายืนอยู่พูดน้อยๆอย่าหาเรื่องที่นี่ไม่มีคนดีสักคนเฟิ่งหมิงอวีมาถึงที่นี่สีหน้าก็เคร่งเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดที่นี่ไม่มีกฎหมายอะไรทั้งนั้นถ้าตายที่นี่ก็คือตายไปเลยแม้แต่ศพก็อาจจะหาไม่เจอตอนนี้เราจะไปไหนกันผมถามเฟิ่งหมิงอวีผมจะพาคุณไปหาน้าของผมเขาข่าวสารไวมากตราบใดที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหยุนชวนไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้ทันใดนั้นชายปิดหน้าคนหนึ่งเดินสวนมาเฉียดไหล่ผมไปถนนกว้างขนาดนี้ยังจะชนกันได้ผมรู้สึกพูดไม่ออกในใจทันใดนั้นผมก็นึกขึ้นได้รีบตรวจสอบของที่ติดตัวถึงได้พบว่าเงินกงเต็กหนึ่งหมื่นหยวนที่พกติดตัวหายไปแล้วเป็นอะไรไปเฟิ่งหมิงวี่เห็นผมไม่เดินต่อก็ถามด้วยความสงสัยเงินกงเต็กของผมถูกขโมยผมมองไปทางที่ชายคนนั้นเพิ่งวิ่งหนีไปพูดเสียงเบาว่าผมจะไปเอาเงินกงเต็กคืนมาเฟิ่งหมิงอวีกลุ้มใจที่นี่คือตลาดมืดนะของหายที่นี่ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรหายากมากที่จะได้คืนช่างมันเถอะไม่ได้ผมจะตามไปจับเขาสิ้นเสียงผมก็วิ่งตรงไปยังทิศทางที่ขโมยหายตัวไปเฟิ่งหมิงอวีรีบวิ่งตามมาข้างหลังผมอย่าตามไปเลยขโมยที่กล้ามาขโมยของในนี้ข้างหลังต้องมีคนหนุนหลังแน่เงินกงเต็กของคุณตามคืนไม่ได้หรอกผมทำเหมือนไม่ได้ยินคำเตือนของเฟิ่งหมิงวี่เดินตรงไปข้างหน้าเดินผ่านทางแยกหนึ่งก็เห็นเงาดำเมื่อครู่วิ่งเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งผมรีบตามมาถึงหน้าประตูบ้านหลังนี้ตอนนี้คนกลุ่มหนึ่งกำลังรวมตัวกันอยู่ในห้องโถงหลักกระวนกระวายใจไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไรกันอยู่เมื่อเห็นผมปรากฏตัวทุกคนในที่นั้นก็หุบรอยยิ้มส่วนคนที่ขโมยกระเป๋าสตางค์ผมเมื่อครู่กำลังนั่งไขว่ห้างอยู่ในห้องโถงหลักตำแหน่งหลังสุดนั่งไขว่ห้างมือขวาแกว่งเงินกงเต็กหนึ่งหมื่นหยวนที่ควรจะเป็นของผมขโมยคนนั้นถึงกับทำท่าดูถูกผมท่าทางไม่กลัวว่าผมจะมาทวงเงินคืนเลยและท่าทางดูถูกนั้นก็ทำให้ผมโกรธจัดผมเตรียมจะพุ่งเข้าไปทันทีชายสองคนสวมเสื้อยืดสีดำเดินเข้ามาขวางไอ้หนูแกจะทำอะไรผมนิ้วชี้ไปที่ขโมยข้างในพูดช้าๆขโมยข้างในนั่นขโมยเงินกงเต็กของผมไปใครเป็นขโมยชายคนนั้นผลักผมไอ้หนูแกอย่าพูดจาส่งเดชนะใส่ร้ายคนอื่นต้องชดใช้นะเว้ยสิ้นเสียงคนกว่ายี่สิบคนในห้องโถงก็กรูกันเข้ามาเฟิ่งหมิงอวีตามมาทันจากข้างหลังเห็นผมกำลังเผชิญหน้ากับคนกลุ่มหนึ่งก็ตกใจมากรีบเดินเข้ามา ยิ้มแย้มพูดกับคนเหล่านี้ช้าๆขอโทษครับเข้าใจผิดแล้วนี่เพื่อนคุณเหรอชายคนนั้นถามเฟิ่งหมิงวี่อืมเพื่อนผมเพิ่งมาตลาดมืดครั้งแรกไม่รู้กฎเกณฑ์ขอให้พวกพี่ๆอย่าถือสาเพื่อนผมเลยนะครับเฟิ่งหมิงอวียิ้มอธิบายในเมื่อเป็นเพื่อนคุณคุณไม่รู้จักดูแลหน่อยเหรอที่นี่เป็นถิ่นของท่านซุนนะคุณรู้ไหมว่าถ้าล่วงเกินท่านซุนจะเป็นยังไงผมรู้ครับขอโทษด้วยผมจะพาเพื่อนผมออกไปเดี๋ยวนี้เฟิ่งหมิงอวีจับมือฉันบอกให้ฉันไปไม่ได้ผมไม่กลัวคนพวกนี้ทำไมต้องไปเฟิ่งหมิงอวีกระซิบเตือนผมท่านซุนคนนี้เป็นถึงผู้ใช้วิญญาณระดับสี่แล้วเบื้องหลังท่านซุนก็มีคนหนุนหลังอีกอย่าว่าแต่คุณเลยต่อให้เป็นหลี่ปิงเยียนมาที่นี่ก็ไม่กล้าหาเรื่องผมไม่ไปผมพูดอีกครั้งเฟิ่งหมิงอวีร้อนใจมากเขาไม่รู้ว่าผมมีฝีมือจริงๆหรือว่ากำลังทำเป็นเก่งอยู่ที่นี่ไอ้หนูแกอยากตายจริงๆใช่ไหมชายหนุ่มคนนั้นชี้หน้าผมถ้าแกยังไม่ไปอีกข้าจะฆ่าแกซะสิ้นเสียงชายหนุ่มก็เรียกพูดพันธสัญญาของเขาออกมาในขณะเดียวกันทุกคนในห้องโถงก็เรียกพูดพันธสัญญาของตัวเองออกมาเดิมทีผมไม่อยากจะโมโหแต่คนพวกนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคุณไม่ต้องยุ่งภายในสิบนาทีผมจะจัดการเรื่องนี้เองพูดพลางผมก็ผลักเฟิ่งหมิงอวีไปข้างหนึ่งเฟิ่งหมิงอวีเบิกตากว้างตกตะลึงไปทั้งตัวเขารีบหยิบมือถือออกมาร้องขอความช่วยเหลือในกลุ่มแชทช่วยด้วยม่อหลินมีเรื่องที่ตลาดมืดในขณะเดียวกันผู้คนโดยรอบก็พุ่งเข้ามาหาม่อหลินเฟิ่งหมิงอวีเห็นภาพนี้ขนลุกซู่ไปทั้งตัวผีกว่ายี่สิบตนลงมือพร้อมกันนี่มันต้องตายสถานเดียวแน่ๆแต่ในวินาทีต่อมาเสียงร้องโหยหวนของผีดังระงมไปทั่วผีเหล่านั้นที่อยู่บนตัวผมใบหน้าบิดเบี้ยวราวกับได้เจอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตกำลังหนีเอาชีวิตรอดอย่างรวดเร็วเฟิ่งหมิงอวีขยี้ตาพูดพันธสัญญากว่ายี่สิบตนภายในเวลาไม่ถึงสิบวินาทีพูดพันธสัญญาตายไปสิบกว่าตนไปตายซะชายหนุ่มคนหนึ่งคำรามลั่นในมือเขาถือศาสตราผีพุ่งเข้ามาที่ผมแต่ผมตวัดดาบยาวสวนกลับฉุบเลือดสาดกระจายในอากาศแขนของชายที่ถือศาสตราผีหล่นลงบนพื้นเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นตามมาชายคนนั้นเจ็บจนหน้าซีดเผือดล้มลงไปนอนดิ้นอยู่บนพื้นยังมีพูดพันธสัญญาตนหนึ่งลอยอยู่ในอากาศทักษะของผีตนนี้น่าสนใจมากผมอยากจะสยบมันเลยยังไม่ได้สังหารจากนั้นผมก็ยกมือขึ้นผนึกพูดพันธสัญญาตนนี้โดยตรงยินดีด้วยท่านได้รับทักษะเคลื่อนย้ายพริบตาหลังจากใช้แล้วสามารถปรากฏตัวได้ทันทีในที่ไกลที่สุดที่สายตามองเห็นชายคนหนึ่งพบว่าตัวเองกับพูดพันธสัญญาขาดการติดต่อก็ตกใจมากเดินเข้ามาถามผมแกมีสิทธิ์อะไรมาแย่งพูดพันธสัญญาของข้าไปคืนพูดพันธสัญญามาให้ข้าคำพูดนี้ทำให้ผมรู้สึกขำผมเตะเข้าที่หน้าอกของชายคนนั้นอย่างแรงถ้าไม่อยากตายก็ไสหัวไปตอนนี้ผมถือดาบมองไปทั่วบริเวณใครยังไม่พอใจออกมาเลยในที่นั้นเงียบกริบทุกคนเงียบกริบผู้ใช้วิญญาณกว่ายี่สิบคนตอนนี้กลายเป็นคนธรรมดาไปแล้วพูดพันธสัญญาของพวกเขาไม่ก็ถูกผมสังหารไม่ก็ถูกผมผนึกไป ผู้ใช้วิญญาณที่ไม่มีพูดพันธสัญญาก็ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดาเฟิ่งหมิงอวีตะลึงนี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้วตอนนี้ขโมยคนนั้นตกใจจนหน้าซีดเผือดหลบอยู่มุมห้องตัวสั่นงันงกขอโทษครับขอโทษครับพี่ใหญ่ไว้ชีวิตผมด้วยขโมยนำเงินกงเต็กหนึ่งหมื่นที่ขโมยมาเมื่อครู่ออกมาคืนอย่างว่าง่ายน่าเสียดายที่ผมไม่เล่นด้วยถ้าไม่ใช่เพราะผมแข็งแกร่งพอขโมยจะขอโทษไหมมือข้างไหนที่ขโมยของของข้าขโมยตกใจจนโง่งมร้องให้ฟูมฟายขอโทษครับได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถอะครับข้าพูดเป็นครั้งสุดท้ายมือข้างไหนที่ขโมยของของข้าผมหมดความอดทนที่จะพูดไร้สาระกับขโมยแล้วพี่ใหญ่ผมผิดไปแล้วจริงๆครับถึงจะกลัวแต่เขาก็ยังกัดฟันยื่นมือขวาออกมาฉึบเลือดสาดกระเซ็นแขนขวาของขโมยถูกตัดขาดความเจ็บปวดรุนแรงถาโถมเข้ามาขโมยสลบไปทั้งเป็นเฟิ่งหมิงอวีตกใจมากม่อหลินคนเดียวทำลายถิ่นของท่านซุนซะแล้วไม่ต้องพูดเลยท่านซุนต้องกำลังรีบมาแน่เฟิ่งหมิงอวีเงยหน้าขึ้นก็เห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งรีบร้อนวิ่งมาอย่างหัวเสียซุนเทาเฟยใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธถามชายคนหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นชายคนนั้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ซุนเทาเฟยฟังจนหมดซุนเทาเฟยหน้าดำคล้ำทันทีตอนนี้สายตาของเขาแทบจะกลืนกินผมทั้งเป็นลูกน้องพวกนี้ล้วนเป็นผู้ใช้วิญญาณเขาใช้ทรัพยากรมากมายกว่าจะฝึกฝนขึ้นมาได้การกระทำของม่อหลินครั้งนี้ไม่ต่างอะไรกับการตัดแขนของเขาไอ้หนูแกหมายความว่ายังไงคนของแกขโมยเงินกงเต๊กของข้าข้าแค่สั่งสอนพวกมันเล็กน้อยเท่านั้นแกไม่คิดว่าตัวเองทำเกินไปหน่อยเหรอซุนเทาเฟยแค่นเสียงเย็นชาข้าไม่คิดว่าตัวเองทำเกินไปสิ้นเสียงผมเอาดาบยาวเปื้อนเลือดพาดไว้บนไหล่ของซุนเทาเฟยพูดอีกครั้งตอนนี้ข้าอารมณ์ไม่ค่อยดีแกอย่ามายุ่งกับข้าซุนเทาเฟยยกมือขึ้นเตรียมจะหักดาบที่พาดอยู่บนไหล่ตัวเองในวินาทีที่มือของเขาสัมผัสกับดาบคมกริบซุนเทาเฟยเบิกตากว้างทันทีความเย็นเยียบสายหนึ่งแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาพูดพันธสัญญาในร่างของเขาส่งสัญญาณความกลัวออกมาอย่าไปยุ่งกับมันแกจะตายอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดพูดพันธสัญญาเตือนซุนเทาเฟยต้องรู้ว่านี่คือพูดพันธสัญญาระดับน่าสะพรึงกลัวแข็งแกร่งมากแต่พูดพันธสัญญาที่แข็งแกร่งขนาดนี้ตอนนี้กลับแสดงความกลัวออกมาเฟิ่งหมิงอวีกลืนน้ำลายอย่างประหม่าเดิมทีคิดว่าซุนเทาเฟยจะโกรธแต่คำพูดต่อมาของซุนเทาเฟยทำให้เฟิ่งหมิงอวีพูดไม่ออกตกตะลึงไปทั้งตัวครับซุนเทาเฟยไม่มีท่าทีโกรธเลยแม้แต่น้อยท่าทีเป็นมิตรมากด้วยซ้ำดูแลคนของแกให้ดีถ้ามีครั้งหน้าข้าไม่เกี่ยงที่จะสั่งสอนแกไปด้วยผมพูดเสียงเย็นชาข้าเข้าใจแล้วซุนเทาเฟยพูดอีกครั้งท่าทีนี้มองไม่เห็นความโกรธเลยแม้แต่น้อยหลีกไปผมแค่นเสียงเย็นชาซุนเทาเฟยถอยหลังอย่างว่าง่ายเปิดทางให้สรุปว่าเขาแค่มาเดินเล่นรอบหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยผมถามเฟิ่งหมิงอวีที่นี่คือตลาดมืดข้าคนคงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรใช่ไหมไม่ต้องครับเฟิ่งหมิงอวีรีบพูดตลาดมืดไม่มีกฎหมายซุนเทาเฟยเผลอเช็ดเหงื่อให้ตัวเองเห็นได้ชัดว่าคำพูดเมื่อครู่พูดให้เขาฟังเฟิ่งหมิงอวีมองซุนเทาเฟยที่อยู่ข้างๆแล้วก็มองม่อหลินแค่นี้ก็จบแล้วเหรอเขางงไปหมดเกิดอะไรขึ้น เฟิ่งหมิงอวีรีบเปิดกลุ่มแชทสมาคมผจญผีหยุนชวน คนในกลุ่มกำลังร้อนใจกันมาก เกิดอะไรขึ้น ม่อหลินเป็นยังไงบ้าง เฟิ่งหมิงอวีแท็กหลิงซี คุณไม่ต้องมาแล้ว เรื่องคลี่คลายแล้ว อะไรนะคลี่คลายแล้ว หลิงซีเจ็บปวด ม่อหลินเขาตายแล้วเหรอ เฟิ่งหมิงวี่ เขาไม่เป็นไรเขาเท่มาก หลิงซี เกิดอะไรขึ้นคุณช่วยพูดให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม เฟิ่งหมิงวี่ ไว้เจอกันแล้วจะเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าม่อหลินไร้เทียมทาน เมื่อเห็นคนเหล่านี้ตกใจ เฟิ่งหมิงอวีก็ยิ้มอย่างพอใจ แล้วเก็บมือถือตามม่อหลินไป ม่อหลิน ศาสตราผีดาบยาวของคุณนั่นระดับไหนกันแน่ ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้ ผมไม่ได้ตอบ ผมไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้ของเฟิ่งหมิงอวีรู้จักไอวิญญาณหรือไม่ เมื่อเห็นผมไม่ยอมตอบ เฟิ่งหมิงอวีก็เปลี่ยนเรื่อง พูดพันธสัญญาของคุณก็ระดับน่าสะพรึงกลัวเหมือนกันใช่ไหม ผมส่ายหน้า หรือว่าเป็นผีระดับห้า ผีระดับฝันร้าย เฟิ่งหมิงอวีตกใจจนเอามือปิดปาก ท่าทางค่อนข้างจะโอเวอร์ เอาละอย่ามัวแต่ซุบซิบเลย รีบไปทำธุระกันเถอะ คุณไม่ใช่จะช่วยผมหาข่าวเหรอ ใช่ใช่ทางนี้เลย ผมตามเฟิ่งหมิงอวี มาถึงร้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่รู้จักชื่อ เฟิ่งหมิงวี่ทักทายชายชราหลังกระจกกันกระสุนหน้าของเขาหลิวเฟิงหยุดมือ เงยหน้าขึ้นเห็นใบหน้าของเฟิ่งหมิงอวี ใบหน้ายิ้มแย้มหมิงวี่มาแล้วเหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ดีครับเฟิ่งหมิงอวีชี้ไปที่ผมข้างๆ แนะนำให้หลิวเฟิงรู้จัก นี่เพื่อนผมม่อหลิน เมื่อได้ยินชื่อม่อหลิน หลิวเฟิงชะโงกหน้าเข้ามามองม่อหลินอย่างละเอียด ข้ารู้จักเด็กคนนี้ เมื่อไม่กี่วันก่อนเขาไปอาละวาดที่บ้านตระกูลเฉียน เมื่อวานเกือบจะพลิกคว่ำสำนักงานใหญ่สมาคมผจญผีแล้ว เขาพูดไม่กี่คำก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับผมได้ ใช่แล้วเจ้าหมอนี่เมื่อไม่กี่วันก่อนยัง ขายศาสตราผีชั้นยอดไปหลายชิ้น เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวเฟิง ผมก็เข้าใจทันทีว่าเฟิ่งหมิงอวีไม่ได้โม้ เครือข่ายข่าวสารของน้าเขาคนนี้เก่งกาจจริงๆ มีธุระอะไร หลิวเฟิงรู้จักนิสัยของเฟิ่งหมิงอวีดี ถ้าไม่มีธุระก็ไม่มา ผมอยากจะมาสอบถามข่าวสารหน่อยครับ ผมพูดกับหลิวเฟิงอย่างตรงไปตรงมา สอบถามข่าวสารได้ แต่ข่าวสารของข้ามีค่าใช้จ่ายนะ ได้ครับผมพยักหน้าตอบพูดมาสิว่าอยากถามอะไร ผมอยากจะถามว่า เมื่อไม่นานมานี้ใครจับเด็กผีไปคนหนึ่ง ข้าจะช่วยดูให้ หลิวเฟิงหยิบสมุดเล่มสีขาวขึ้นมา แล้วเปิดดูในสมุด หาอยู่ประมาณสิบกว่านาที หลิวเฟิงหยิบปากกาขึ้นมา จดเรื่องราวในสมุดลงบนกระดาษ แล้วถือกระดาษแผ่นนั้นมาโบกตรงหน้าผม ข่าวสารที่คุณต้องการอยู่บนนี้ หนึ่งพันเงินกงเต็ก ไม่ต่อรองผมไม่ลังเล หยิบเงินกงเต็กหนึ่งพันส่งให้หลิวเฟิง ผมเปิดกระดาษ บนนั้นเขียนประโยคง่ายๆไม่กี่ประโยค เด็กผีถูกศิษย์สำนักฉีเต้าจับตัวไป เห็นดังนั้นผมก็หันหลังเตรียมจะจากไป คุณจะทำอะไร คุณคงไม่ได้จะไปสำนักฉีเต้าใช่ไหม เฟิ่งหมิงอวีตามมาถามผม ผมมีธุระด่วน ผมจะไปสำนักฉีเต้าสักหน่อย สำนักฉีเต้าไม่หมูนะ เฟิ่งหมิงอวีเตือนม่อหลิน แต่ผมไม่ได้ฟังเลย เดินจากไปเฉยๆ เฟิ่งหมิงอวีพูดไม่ออกเลย เจ้าหมอนี่ปกติจะยุ่งขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้ที่หน้าประตูสำนักฉีเต้า มีชายหนุ่มแต่งกายธรรมดาคนหนึ่ง เฝ้าประตูชายคนนั้นท่าทางเกียจคร้านนอนอยู่บนเก้าอี้ทันใดนั้นร่างกายก็สะดุ้งเฮือกตกใจจนล้มลงจากเก้าอี้นั่งกับพื้นร้องเสียงหลงว่าศิษย์พี่ใหญ่ช่วยด้วยมีผีมีผีเขาร้องพลางผลักประตูวิ่งเข้าไปในสำนักท่าทางตื่นตระหนก ล้มลุกคลุกคลานท่าทางน่าสมเพชมากศิษย์พี่ทั้งหลายรีบออกมาเร็วมีผีมาผีดุมากผมมาถึงสำนักฉีเต้าก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วเขามองไปรอบๆที่นี่ไม่มีใครอื่นมีแต่เขาคนเดียวผีหรือว่าหมายถึงเขาผมสงสัยมากก่อนหน้านี้ตอนกลับมาโลกมนุษย์ก็เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผีตอนนี้ก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผีอีกแล้วคนพวกนี้น่าจะมีวิชาการมองเห็นอะไรบางอย่างแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ผมก็ถือว่าเป็นผีเพราะผมยังมีอีกสถานะหนึ่งคือยมทูตผมแค่เคาะประตูหน้าสำนักก็โดนนักบวชกลุ่มหนึ่งเอาผงชาสาดใส่หัวว่านอวีสวมชุดนักบวชสีเหลืองตวาดใส่ศิษย์น้องสองคนตรงหน้าจะบ้ากันไปใหญ่แล้วพวกเรานักบวชกลุ่มหนึ่งจะกลัวผีได้ยังไงหลายปีมานี้ผีที่เขาจับได้ท่าไม่ถึงพันก็ห้าร้อยกว่าตนแล้วแต่พอผมเดินเข้าไปในลานบ้านว่านอวีและคนอื่นๆก็พร้อมใจกันถอยหลังว่านอวีพูดไม่ออกชั่วขณะเห็นคนตรงหน้าไอผีพวยพุ่งพุ่งสู่ฟ้าเขาไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเป็นครั้งแรกและวิชาการมองเห็นของว่านอวีก็บรรลุขั้นสูงสุดแล้วสิ่งที่เขามองเห็นไม่ใช่แค่ไอผีธรรมดาแต่เป็นในท้องของอีกฝ่ายกลับมีผีเลี้ยงไว้อีกห้าตนสายตาของเขาสบกับสายตาของผีตนหนึ่งในท้องผมวินาทีนั้นว่านอวีตัวสั่นสถานนี่คือความกลัวที่มาจากจิตวิญญาณเจ้ามาสำนักฉีเต้าของข้าทำไมว่านอวีกัดฟันถามผมพวกเจ้าเมื่อไม่กี่วันก่อนจับเด็กผีไปคนหนึ่งใช่ไหมแม่ของเด็กผีคนนั้นร้อนใจมากคืนเด็กผีให้ข้าได้ไหมข้าจะให้เงินกงเต็กพวกเจ้าว่านอวีหน้าดำคล้ำโดนผีมาหาเรื่องถึงที่ผีตนนี้กล้ามาทวงของจากเขาอย่างโจ่งแจ้งนี่มันไม่เห็นสำนักฉีเต้าอยู่ในสายตาเลยนี่นาไปเอาผีเด็กที่จับมาเมื่อไม่กี่วันก่อนมาแม้ว่าว่านอวีจะไม่พอใจในใจมากแต่การกระทำกลับซื่อสัตย์สั่งคนให้ไปเอาผีเด็กที่จับมาเมื่อก่อนมามองเด็กชายตรงหน้าผมยิ้มอิงเสี่ยวออกมาทะลูกชายเจ้าข้าช่วยหาเจอแล้วอิงเสี่ยวอุ้มลูกชายมองแล้วมองอีกด่าว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าวิ่งซนไม่ฟังโดนนักบวชเหม็นๆพวกนี้จับไปแล้วใช่ไหมถ้าไม่ใช่ท่านม่อหลินช่วยไว้เจ้าไม่มีทางรอดแน่ยังไม่รีบขอบคุณท่านม่อหลินอีกผีเด็กน้อยรีบขอบคุณขอบคุณท่านม่อหลินที่ช่วยชีวิตอิงเสี่ยวจ้องว่านอวีอย่างดุร้ายแล้วพาลูกชายหายตัวไปพร้อมกันขอบคุณผมหยิบเงินกงเต็กสองพันส่งให้ว่านอวีแล้วหันหลังเดินจากไปว่านอวีมองแผ่นหลังของม่อหลินที่จากไปพึมพำกับตัวเองผีตนนี้ก็มีมารยาทดีเหมือนกันนะศิษย์พี่ใหญ่จะปล่อยผีตนนี้ไปง่ายๆแบบนี้เหรอชายร่างอ้วนพูดอย่างไม่พอใจแน่นอนว่าไม่ใช่ วันนี้เสียหน้าไปต้องเอาคืนแน่นอนไปซื้อกระดาษยันมาหน่อยข้าจะวาดค่ายกลจับผีขนาดใหญ่จับผีตนนี้ด้วยตัวเองให้ได้หลังจากผมออกจากสำนักฉีเต้าก็เจอเฟิ่งหมิงวี่ที่รีบตามมาเฟิ่งหมิงอวีเดิมทีคิดว่าผมจะมีเรื่องกับคนกลุ่มนั้นของสำนักฉีเต้าแต่เหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าเขาจะคิดมากไปเอง คุณกินข้าวหรือยัง ผมเลี้ยงข้าวคุณนะ เฟิ่งหมิงอวีถามผม ได้สิผมหิวพอดี เฟิ่งหมิงอวีพาผมมาที่ร้านอาหารธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งในชานเมือง ความรู้สึกแรกที่เดินเข้าร้านอาหารคือสกปรกรกรุงรัง แย่ บนโต๊ะอาหารมีฝุ่นเกาะหนาเตอะ พื้นก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ถูมานานแค่ไหนแล้ว ทำไมสกปรกขนาดนี้ เฟิงหมิงวี่เดินเข้าร้านอาหารปฏิกิริยาแรกคือบ่นคุณกลัวผีไหม ผมถามเฟิงหมิงอวี คำถามนี้ในเวลานี้ดูเฉยมาก อะไรนะครับ เฟิงหมิงอวีมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง อดไม่ได้ที่จะขยับเข้ามาใกล้ผม ผมเป็นผู้ใช้วิญญาณ ผมไม่กลัวผี เฟิงหมิงอวีฝืนพูด อ๋อไม่กลัวผีก็เลยพาเรามาถึงรังผีเลยเหรอ ผมพูดอย่างใจเย็น วินาทีต่อมาเงาผีปรากฏขึ้นรอบทิศทาง เงาผียึดครองประตูใหญ่ของร้านอาหารเพียงแห่งเดียว ร้านอาหารที่ไม่ใหญ่โตอยู่แล้ว ตอนนี้ถูกผียึดเต็มไปหมด เฟิงหมิงอวีลองนับดูคร่าวๆ อย่างน้อยก็มีผีสิบกว่าตน ถ้าเป็นผีระดับชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดา เขาก็คงไม่กลัว แต่ประเด็นคือผีพวกนี้เป็นผีระดับภัยพิบัติ ก็คือผีระดับสอง ทันใดนั้นเฟิงหมิงอวีก็ตัวสั่นสะท้าน ภาพที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างกระทันหัน ทำให้เขาขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผู้หญิงคนหนึ่งเลือดไหลอาบร่าง ร่างกายลอยอยู่กลางอากาศครึ่งหนึ่ง เฟิงหมิงอวีเพียงแค่มองนางแวบเดียว ในหัวก็พลันมีภาพความทรงจำที่ไม่ใช่ของตัวเองผุดขึ้นมา ความทรงจำเกี่ยวกับการตายอย่างน่าสังเวชต่างๆไหลทะลักเข้ามาในสมอง ตัว เฟิงหมิงอวีทนรับแรงกระแทกทางจิตใจที่รุนแรงขนาดนี้ไม่ไหว เกิดปฏิกิริยารุนแรงนั่งยองๆอาเจียนอยู่กับพื้น เฟิงหมิงอวีเบิกตากว้างขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายสั่นไม่หยุด นี่คือความกลัวที่มาจากจิตใจ ระดับฝันร้ายเฟิงหมิงอวีไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าตัวเองจะได้เจอผีระดับฝันร้าย ตายแล้วตายแน่ๆ เห็นดังนั้นผมก็คว้าคอเสื้อของเฟิงหมิงวียกเขาขึ้นแล้วเหวี่ยงไปข้างหนึ่ง คุณเฟิงหมิงอวีเพิ่งจะเตรียมบ่น ก็เห็นที่ที่เขานั่งยองๆอยู่เมื่อครู่ ปรากฏหลุมลึกขึ้นมา ผีระดับฝันร้ายตนนั้น ไม่รู้ว่าเริ่มโจมตีตั้งแต่เมื่อไหร่ ผีจากฝันร้ายชุดนั้น เขาอาจจะบาดเจ็บสาหัส นี่นี่เฟิงหมิงอวีร้องเสียงหลง สภาพแวดล้อมโดยรอบเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง สภาพแวดล้อมเดิมของโรงแรม ตอนนี้กลายเป็นสุสานกลางแจ้ง ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านไปรอบๆ ศพจำนวนมากคลานออกมาจากพื้นดิน ภาพนี้สยดสยองมาก อย่าตกใจนี่เป็นภาพลวงตาทั้งหมด น่าจะเป็นทักษะของผีตนเมื่อครู่นี้ ผมอธิบายให้เฟิงหมิงวี่ฟัง อย่าเรียกพูดพันธสัญญาของคุณออกมา ถ้าพูดพันธสัญญาของคุณออกมาจะถูกกิน ถ้ากลัวมากก็หลับตาซะ อืมเฟิงหมิงอวีหลับตา เกาะติดอยู่ข้างหลังม่อหลินนั่น ไม่กล้าขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย ผีระดับฝันร้ายเห็น เฟิงหมิงอวีไม่เรียกพูดพันธสัญญาออกมาก็โกรธจัด คำรามลั่น ผีระดับฝันร้ายก็ไม่เลว เก็บไว้ในคัมภีร์ผนึกวิญญาณก็เป็นกลยุทธ์ที่ดี โฮกเสียงคำรามดังขึ้น ร่างของเฉินซีปรากฏขึ้นกลางอากาศ เขากวัดแกว่งฝ่ามือทำลายภาพลวงตารอบทิศทางโดยตรง ท่านครับรอสักครู่ ข้าจะช่วยท่านจัดการปัญหาเอง ร่างของเฉินซีพุ่งไปข้างหน้า พันตูอยู่กับผีระดับฝันร้ายอีกตนหนึ่ง ผนังโรงแรมพังทลายลงมา เราออกไปก่อน ผมดึงมือเฟิ่งหมิงอวีพาเขาออกจากโรงแรม เฟิ่งหมิงอวีลืมตาขึ้น เห็นผีระดับฝันร้ายสองตนกำลังต่อสู้กัน ทำไมถึงมีผีระดับฝันร้ายอีกตนละ่ะ พูดพันธสัญญาของคุณเหรอ ผมพยักหน้า แล้วพุ่งเข้าไปหาผีระดับภัยพิบัติเหล่านั้น ผนึกทีละตน เฟิ่งหมิงอวีตะลึงไปเลย ผีระดับฝันร้ายตนหนึ่งกำลังต่อสู้ ม่อหลินทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับมาจับผีเด็กอยู่ที่นี่ เฟิ่งหมิงอวีประหม่าจนแทบจะหายใจไม่ออก เขามองจ้องไปที่ผีระดับฝันร้าย บนท้องฟ้าไม่วางตา กลัวว่าพูดพันธสัญญาของม่อหลินจะพ่ายแพ้ เฉินซียิ่งสู้ยิ่งกล้าหาญ เขาส่งเสียงร้องแหลมบาดใจ เฉินซีกับผีระดับฝันร้ายอีกตนหนึ่งพร้อมกัน กระแทกลงบนพื้นอย่างแรง จึงได้เห็น เฉินซีใช้มือข้างหนึ่งแทงทะลุอกของผีระดับฝันร้ายอีกตนหนึ่ง เขาหิ้วคอผีระดับฝันร้ายตนนี้ เดินมาทางม่อหลิน ท่านครับ ผีที่ล่วงเกินท่านตนนี้ข้าจับมาได้แล้ว ผมยกมือขึ้นผนึกผีตนนี้ เข้าคัมภีร์ผนึกวิญญาณติ้งยินดีด้วยท่านได้รับทักษะ ภาพลวงตา ในคัมภีร์ผนึกวิญญาณมีตัวอักษร เพิ่มขึ้นหนึ่งบรรทัดชื่อ หงเยี่ยน ระดับฝันร้าย ทักษะ ภาพลวงตาผลผลิตเงินกงเต็ก แปดสิบหยวนว่าวัน ตอนนี้หน้าแรกของคัมภีร์ผนึกวิญญาณ ทันใดนั้นก็มีตัวอักษรเตือนเพิ่มขึ้นหนึ่งบรรทัด จับผีห้าตน ถ้าจับผีได้อีกห้าตน รายได้เงินกงเต็กทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นสิบเท่า วินาทีนี้ผมมีแรงจูงใจใหม่ในการจับผีอีกครั้ง คัมภีร์ผนึกวิญญาณนี้ มีแต่เรื่องน่าประหลาดใจจริงๆ รายได้ทั้งหมดเพิ่มขึ้นสิบเท่า ผีระดับฝันร้ายวันหนึ่ง รายได้ก็จะกลายเป็นแปดร้อยหยวนเงินกงเต็ก ตอนนี้ผมมีผีระดับฝันร้ายสามตน รายได้เงินกงเต็กวันหนึ่งก็คือ สองพันสี่ร้อย หยวนเงินกงเต็ก โอ้โห รายได้นี้สูงไปหน่อยแล้วนะ อีกด้านหนึ่งสำนักฉีเต้า ชายอ้วน เพิ่งจะซื้อกระดาษเหลืองกลับมาจากข้างนอก ศิษย์พี่ใหญ่ ผีที่มาอาละวาดที่สำนักเราเมื่อครู่นี้กำลังสู้กับผีระดับฝันร้ายอีกตนหนึ่ง เราจะไปนั่งรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไหม ไปจับผีตนนั้นมา ว่าโนวีขมวดคิ้วเล็กน้อย ผีตนนั้นดุร้ายไปหน่อย เราเตรียมค่ายกลจับผีก่อน วาดยันไว้บนเส้นทางที่ผีตนนั้นต้องผ่าน ด้วยพลังเสริมของค่ายกลจับผีขนาดใหญ่ เขาต้องจับผีร้ายตนนั้นได้แน่นอน ส่วนผมตอนนี้เตรียมจะขับรถออกจากที่นี่ ยังไม่ทันเดินถึงที่จอดรถ ทันใดนั้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งสวมชุดนักบวชพุ่งออกมา หัวหน้าคือว่านวี มือขวาถือดาบไม้ มือซ้ายถือกระดาษยัน ปากพึมพำอะไรบางอย่าง ลงมือ ว่านวีแค่นเสียงเย็นชา ศิษย์น้องโดยรอบต่างลงมือ สี่คนรวมเป็นทีม สี่คนมือขวาถือด้ายแดงล้อมเป็นสี่เหลี่ยม ขังผมไว้ตรงกลาง ขี้เถ้าดำโปรยปลายลงมา ผมพูดไม่ออกเลย เดิมทีจับผีระดับฝันร้ายได้ตนหนึ่ง อารมณ์ยังดีอยู่เลย แต่ตอนนี้ อารมณ์ดีของผมถูกทำลายด้วยขี้เถ้าธูปชามนี้หมดแล้ว แกบ้าหรือเปล่า ผมตวาดใส่ชายอ้วน ชายอ้วนเบิกตากว้างขึ้นเรื่อยๆ แกไม่เป็นไรเขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง เป็นไปไม่ได้ ชายอ้วนถือกระดาษยันแผ่นหนึ่งโบกไปมาตรงหน้าผมแกไม่กลัวเหรอชายคนนั้นถามผมอีกครั้งด้วยความสงสัยเพียผมตบหน้าชายอ้วนไปหนึ่งฉาดด่าว่าสมองแกมีน้ำหรือไงบ้าหรือเปล่าชายอ้วนหน้าตาอมทุกสิทธิ์พี่ใหญ่ผีตนนี้ดุร้ายมากมันยังตีข้าอีกว่าโนวีก็ร้อนใจแล้วเขาถือกระดิ่งเขย่าปากไม่รู้พึมพำอะไรอยู่เดิมทีผมก็หงุดหงิดอยู่แล้วพอได้ยินเสียงกระดิ่งของว่านวีในใจก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้คนพวกนี้บ้าไปแล้วจริงๆผมโบกมือฉีกด้ายแดงที่กั้นอยู่ข้างหน้าออกแล้วเตะขี้เถ้าธูปบนพื้นกระเด็นไปส่วนกระดาษยันพวกนี้ผมยิ่งหงุดหงิด ฉีกกระดาษยันแผ่นหนึ่งทิ้งไปเฉยๆพวกแกกลุ่มใหญ่กลางค่ำกลางคืนเป็นบ้าอะไรกันว่านอวีปากพึมพำอะไรบางอย่างไม่หยุดเหงื่อออกเต็มหน้าผากแล้วเมื่อเห็นว่านอวีไม่ตอบผมพูดอีกครั้งแกพึมพำอะไรของแกอยู่ได้ผมอยู่ใกล้ว่านอวีมาเมื่อรู้สึกถึงลมหายใจของผมคิ้วที่ขมวดของว่านอวีค่อยๆคลายออกให้ตายสิที่แท้แกเป็นคนนี่เองตกใจตายเลย นึกว่าเจอของแข็งซะอีก